เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะฮะก็ พบกับ Jinkung นะฮะกันอีกแล้ว
แล้วผมแกมาซิสครับ
วันนี้ฮะสักAVA เขามี
ได้ทำการอัป patch ใหม่
ใช่มีปืนมีสองสิ่งที่เขาเอามาใหม่
เข้าในรูชีช็อปเลยเนาะ
โอเคก็มีนี่ฮะที่ผมถืออยู่ฮะก็ปืน SCAR-L
อืม
ราคานี่ทะลุฮะ
เออ ทำลายสถิติ M40A5 ที่มีราคา 60,000 ไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วผิดคาดอีกอย่างครับแต่งไม่ได้
อือฮึคือหลังๆเขาสำเร็จรูปอย่างเดียวแล้ว
ปืน คือ ปืนรางนะเนี่ย
อือฮึ
แต่งไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยเงือบนิดนึงฮะ
อืม
แต่ประสิทธิภาพดีฮะ
ดีเกินคาดครับ
ดีมากอ่ะดีแบบดีจนผมตกใจอ่ะแม่ง ดีกว่า M4 MK3 อีกอ่ะ
คือ เงือบอ่ะเออเข้าไปลองเลยดีกว่าเนาะ
ไหนๆก็คืออ่ะลองเลยเดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองครั้งนะก็คือเดี๋ยวให้คุณแกมเขาลองปืนก่อน
อือฮึ
และเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์แมปใหม่
อืม ซึ่งครับอัปเดตมันก็มี2อย่างก็คือสกาและดาวาบอมใหม่ และการแก้บั๊กนู่นนี่นิดๆหน่อย
แต่ว่ามันไม่ค่อยสำคัญแหละ
ๆอ้าวจีนซื้อตัวละครมาแล้วหรือ
เปล่าไม่ใช่เมื่อกี้กดแคปมา
อ๋อกดตั๋วเหรอ
ใช่และถูกด้วย
ตั๋วฟ้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เอ๊ะ
รีเสิร์ชเงินเอ้ยรีเสิร์ชเงินมึงหงอลงล็อกดาวน์นี่หว่า
เฮ้ยตามมา
โอเค
ไปเอา RPG เดี๋ยวให้มันลองเดี๋ยว กด เดี๋ยวทิ้งให้แล้วก็เดี๋ยวกด respawn อีกรอบ
อืม กำเสียงเฟสไอ้ปักเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยมันปล่อยมัน
เอา ไป
อ้าว
ลองยิงดู
อือหือขอกล้องหน่อยยีลองเช็ค
เอาไป
ขอกล้องขอกล้อง ยิงตรงนี้เลยกันเนาะ
โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวรอด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังเดินไปกำลัง respawn เดินไปใหม่
โอเคโอ้ย เออเนาะพอแบบว่าหลังนี้มันปรับแบบว่าพอตกจากที่สูงเลือดลดละ
มาดูงี้มานี่ ตรงนี้ต้องตรงนี้
ค่าวิ่งมันคล้ายๆR4 สัก R4 ด้วย
ยิงเลยยิง
โอเค10 เมตรเลย ไหนว่านิ่งนัก เอ่ม
เป็นไงนิ่งใช่ป่ะ
ไม่คือมันลอยไปขวาเลยอะเดี๋ยวลองแบบคุมก่อนลองแบบคุม
เอ้ยมึง เฮ้ย กูมั่งเดี๋ยวกูให้ผู้ชมดูก่อน
มึงเกาะคุมไปไหนเฮ้ย
คือเป้าแทบไม่
ขยับเลยอะ
คราวนี้มาเดี๋ยวลองแบบ
ต้องคุมเว้ยมึง full auto มันลำบาก
เดี๋ยวกูลองแบบคุมมั่งอะ
เออนี่กูคุมหนึ่งนั้นอะเกาะกลุ่ม
นี่กดค้างนะ
อือหือ
กดค้างโอ้โหแบบ สุดตีนอะ เหนือคำบรรยายอะลองนั่งยิงแบบนั่งยิงมั่ง
เออลองงั้น
นั่งยิงแบบกดรัว
ปืนนิ่งส่วนใหญ่แนะนำว่าอย่าซูมพวกปืนนิ่งไม่เคยนิ่งอ่ะเวลาซูม
ปืนนี้ อย่าซูมถ้าซูมแล้วไม่ดีอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่าซูมอย่าซูมซูมแล้วเป้าบานอย่ายิงธรรมดาดีอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวลองนั่งยิงแบบคุมมั่ง ปืนนี้เล่นไม่ต้องทำอะไรมากกดคลิกขวายิงพอเอ้ยกดคลิกซ้ายยิงพอ
อืม
แล้วก็คุมให้แล้วก็
คือปืนสังเกตด้วยแม่งปืนมันเริ่มถีบสมจริงแล้ว คือเป้ามันเริ่มเหินไงตัวปืนมันเหิน
แต่ปืนนี้แม่งศูนย์เล็กกว่าศูนย์หลังเล็กเล็ก
เออสังเกต
รูเล็กมากอะ
มองไม่เห็นแล้วอ่ะซูม
มึงเล็งได้เหรอเฮ้ย
อ่านะ
โอ้โห คุณแกมะสนใจปืนนี้ไหม
เก็บตังค์อยู่
<laughs>
ก็รู้อยู่ว่ากูชอบปืนสกาเนี่ย
สักพักมีเลเก้เอ้ยไม่ใช่
เออ
โอเคไปรอด่านใหม่กันดีกว่า
โอเคไปเลย
เดี๋ยวออกก่อน โอ้โห เอ้ยแต่มันก็คุ้มราคานะ
อือหือ
สมราคาโอเคด่านใหม่ ชื่อด่านอะไรจำไม่ได้อะเดี๋ยวเข้าเกม
เออแต่มันเป็นเหมือนแบบตัวภาษาทางเปียโนเดี๋ยวอ่านชื่อให้
เอ้ยไม่ เออโอเค
สเตย์อะไรสักอย่างอ่ะ
เดี๋ยวกดเลย
อ๋อ Staccato เป็นภาษาอิตาลี
กดเลยกดเลย
เรียกภาษาอังกฤษคือ detachment เออภาษาอังกฤษคือ detachment
ไป
ชื่อด่านว่า detachment ดีกว่า
อืม อารมณ์มันเหมือนด่านอะไรนะ มันเหมือนในเกมอะไรสักเกมอะด่านไอเกมเนี้ยไอด่านเนี้ย
มันคล้ายๆ Medal of Honor Warfighter ด่านหนึ่งอ่ะ พูดจริง
เออฮะ นี่มันเมืองร้างนี่หว่า
มันก็อยู่ในเขตสงครามไง
คงงั้นอะเดี๋ยวเข้ามาดูเองดิ เนี่ยดูสภาพตึกดิแม่งเมืองร้างชัดๆเลย
อยู่ในสงครามเนาะนี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อ
ไปเลยไปเลยเอ้ยเอา เดี๋ยวพาไปทัวร์กันหน่อยมา
เออว่ะตรงนี้กูพอยต์แมนดีกว่าวะเดี๋ยวขอ respawn ก่อน
โอเค
จะได้เดินเร็ว
มา วางบอมก็มีสาม
ๆเอิ่มตามครับ
เดินช้าๆจะได้แบบ
ด่านนี้ดูเหมือนทางยาวนะ
แต่ด่านนี้คือมีทางแยกเยอะนะ
เยอะมาก
เล่นแล้วเยอะเยอะ เนี่ย
จุดนี้จุดซุ่มนี่หว่า อันนี้คือที่วางระเบิดสอง
ตรงนั้นตรงไอ้ตรงข้างบนเนี่ยลูกซองดักได้
อ๋อ อะไรวะ
นี่จุดสองเฮ้ยมานี่มานี่
อ๋อ จุดลอดช่อง
ดันบันไดข้างบนเดี๋ยวมันไปเชื่อมกับจากทางนู้นโอเค นี่ก็โอ้ยมุมจากตรงเนี้ย
อืมมันก็วนมานี่เนาะ
โอเคอันนี้จุดเกิด
นี่ทางเกิด NIF
ใช่
โอ้ทางนี้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคมาตรงนี้ ตรงนี้จุดวางบอมหนึ่ง
อืมโอ้โหใกล้กันมากเลย1กับ2เนี่ย
ก็จะได้คุมง่ายๆไง
อืม
มา ตรงนี้ก็กลับไปฐานเกิด EU ก็เข้ามาเนี่ยก็
เอ้ยเดี๋ยวของเล่นที่มันอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะโอ้ยม้าน้อย นี่อะไรวะหุ่นยนต์
เอ้ยยิงได้นะเว้ยเนี่ยดูดิยิงแล้วแม่งเด้ง
อุ้ย เฮ้ยเตะเตะป้งป้งป้งเอาไปแล้วไปแล้ว ไอพอ <laughs> ตรงนี้ก็เข้ามานี่จุดเกิด EU ก็เข้ามาก็แยกไปสองทางมาตรงนี้
อะไรอีก เฮ้ย เออเรา งั้นสนามเด็กเล่นดีกว่าเอ้ยดูดิสนามเด็กเล่นเฮ้ยได้ด้วยว่ะ
ก็ เฮ้ยเข้าไปได้เหรอ
เออคือเป็นจุดเกิดที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันด้วยเอ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์
เออ ไปได้เหรอ
ลอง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 เดี๋ยวลองเลย
ไม่ได้เหรอ
ได้เว้ยได้เว้ย
วิว <laughs> เอ้ยมัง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  มีของเล่นใหม่แล้ว
เออ
วิวตุ๊บ
เอา โอ้ยเหี้ยต้องนั่งด้วยเอ้ยตรงนี้ก็มีหุ่นยนต์ตัวเดิมอีกแล้ว
<laughs> ไม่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 อีกอันอยู่ตรงนู้นมันมีสองอันมั้ง
คือมองไม่เห็นไงมันแล้วแต่คุณมอง
มีภาษารัสเซียด้วย
แสดงว่าเราอยู่ที่รัสเซียดิ
ไม่รัสเซียก็พวกแบบประเทศแบบกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยของรัสเซีย
มานั่งเอิม
แบบในเหมือนไม่ได้ว่าแฟนหนึ่งอะ
เออ อ่ะฮะ
ที่ตอนนั้นที่เราอยู่ในยูเครนอะ
อืม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวหมดรอบแล้วเดี๋ยวพาไปตัวอีกจุดหนึ่ง
อือฮึ โอ้ยเอาไอ้นี่มาดีกว่า FI ไอ้ FG
เสียงมันเหมือน R4 นะไอ้ปืนเนี้ย
อืมมันใช่เลย
SCAR-L อะ ไอ้มามาทางนี้มานี่ นี่ก็จุดมาก็เข้าไปเดี๋ยวตรงนั้นไปแล้วมาทางนี้ป่ะ
อืม บันไดวน
ทางนี้นี่ตรงนี้กลางตรงนั้นซ้ายตรงไอ้ฝั่งนู้นที่ไปตอนแรกขวาตรงนี้มี
อือฮึเลนขวา แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
ไอ้ลองเปิดดิมันก็เปิดประตู
อารมณ์เหมือนตอนเล่นเลคิวเลย
ปิดได้ปิดได้
ตอนนี้ก็ปิด
ก็เข้ามาที่เดิม
ที่วางหนึ่งโอเคก็ลองวางอะ
โอเค
ได้ได้ตรงนี้ได้ เฮ้ยวางบนกล่องได้ดีกว่าเดี๋ยวลองเช็คก่อนว่าวางได้นะตรงนี้ไม่ได้ละตรงนี้ได้
ได้บนกล่องกลางเออ
กล่อง กล่องกล่องแรกกล่องเดียว
อืม
นี่ไง
อืม
ฝั่งตรงข้ามแม่งก็แก้ได้หว่าในโหมดแพททิตอะ
ตรงนี้ยิงได้นะ
อ๋อ เฮ้ยเครื่องมอเตอร์เหรอวะ วอลแบงไม่ได้เว้ย
SCAR-L นี่ไม่น่าจะ wallbang ได้นะเพราะว่าไอ้ status ไอ้ความแรงมันน้อยอยู่
แรง35เอง
เออแรงกว่า Mark 3หน่อยนึง
อ่าฮะ
แต่เฮ้ยปืนมันนิ่งอยู่แล้ว ถ้าแรงกว่านี้ก็โกงแล้วอะ
อืม อืมกูว่าหลังจากสกา
แค่นี้ก็โกงแล้ว
จะซื้อสกากูว่าจะซื้อ M40A5 ว่ะ
อะไรนะ
M40A5 กูว่าจะซื้อ หลังจากซื้อสกา
ไม่เอา XCR แล้วเหรอ
XR ไม่รู้ว่ะ
อยากลองไหมเหรอ
เออว่ะลืมเลย
โอเคมาออกเลย
แม่งมีหลายปืนที่กูต้องรอซื้อ
โอเคมาออก
โอเคเนาะ
เอาไปทอล์กกระทีบกันหน่อย ก็ เนี่ย
คือเดี๋ยวเราไม่ได้อ๋อที่ถ่ายอยู่นี่หว่ากูก็บอกชื่อด่านไปแล้ว
ว่าไง ยัง ก็สกาไอ XCR มันเท่าไหร่นะราคา
58,000
โอ้ยเท่าพาราเลยเว้ยแพงอยู่อะ
อืม
ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่ละ
มีตัง46,000
เก็บอีกเดี๋ยวกูนับให้นะ เก็บอีก
ประมาณสัก3 วันอ่ะ
สองสามวัน
อือฮึ
แล้วก็ พอ โอเคก็วันนี้มีอัพ2อย่างนะครับก็ด่านเลยนะ
โอเค ด่านขอเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือด่าน detachment ดีกว่า
แล้วก็ SCAR-L
อือฮึ
2ปืนก็วันนี้อัพไม่เยอะแต่ว่า SCAR-L ดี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 เลยอะดีจนเรียกว่าโกงเลยอะ
อืม อืม จะเห็นคุณตันบอกว่าไอ้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับด่านเนี้ยแบบว่าสงครามแบบว่า EU เริ่มได้เปรียบแล้วไง
อืมฮึ ยังไงก็โอเคก็จบเนาะ
อืมโอเค
โอเคก็ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ